ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
นี่ฮะรถถังวิ่งว่อนกันโอ้โหเต็มนะเต็มชายแดนเต็มสุรินทร์นะโอ้โหชาวบ้านก็ถ่ายคลิปมานั่งอยู่ในร้านข้าวนะครับถ่ายคลิปมา โอ้ เออภาพนี้ไม่ค่อยจะเห็นนะ ภาพแบบนี้ไม่ค่อยจะเห็นเท่าไหร่เห็นรถถังวิ่งบนถนนเนี่ย นะครับ <coughs> นะ เอาละ ช่วงนี้ก็ คงจะได้เห็นการ การเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การปะทะกันเร็วๆนี่แหละ ดูทรงดูท่าแล้ว แต่จริงๆเขาคงไม่ปะทะกันหรอกแอดมินก็หวังว่าเขาคงจะไม่ปะทะกันหรอก นะครับ อะไรที่เขาไม่อยากทำเขาก็ไม่อยากทำนะ เออมันก็ใช่ว่าทหารเขาอยากจะรบนะเขาไม่ได้อยากรบเลย เออแต่ถ้ามันจำเป็นเขาก็ต้องรบ นะครับเนี่ยรู้ยังอะทหารมีไว้ทำไมไอ้พิธามึงรู้ยัง เนี่ยรถถังเนี่ยซื้อมาเนี่ยมีไว้ทำไมเนี่ยรู้ยังอะ เออถ้าเกิดประเทศชาติประเทศเราไม่มีไม่มีรถถังไม่มีทหารเนี่ยนะ คิดดูสิมันจะมาลุกลามมันจะมาเอาขนาดไหนอะ ใช่ไหม เออนี่ขนาดมีทั้งรถถังมีทั้งเครื่องบินนะ มันยังมาลุกลานเอาขนาดนี้อ่ะมันยังมาร้องเพลงชาติมันยังมาเผาปราสาทตีมุกกันขนาดเนี้ย อืมถ้าไม่มีรถถังไม่มีทหารเนี่ย มันจะมีมันจะเป็นยังไง เออทหารมีไว้ทำไม รบไปก็ไม่ชนะเนี่ยนะ เออไอ้พวกเนี้ยชอบดูถูกทหาร นะครับไม่เหมือนลุงตู่นะลุงตู่นี่นะวิสัยทัศน์แกนี่โอ้โหชัดเจนเราต้องมีทหารไว้นะเออเมื่อถึงเวลาทำสงครามเนี่ยเราไม่รู้หรอกว่าเอ้ยที่บอกว่า ไม่เห็นเขาทำสงครามกันแล้วอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาจะทำสงครามกันตอนไหน เออแล้วถ้าเกิดว่าฉุกเฉินขึ้นมามันต้องใช้ทหารขึ้นมาแล้วจะทำยังไง ใช่ไหม เออ เนี่ยแหละครับทหารมีไว้ทำไมทหารเขามีไว้พร้อมเสมอ นะไอความคิดที่ว่าเอ้ยเขาไม่ทำสงครามกันแล้วเขาไม่ยิงกันด้วยอาวุธปืนเขาใช้เรือประมงกันแล้วนี่เป็นพวกความคิดประมาท นะ เออไอไอไอที่เรือประมงเวียดนามชนไทยนะเออนั่นแหละนั่นก็เรียกว่าความคิดประมาท นะนี่ขนาดมีเรือรบมันยังมาชนได้แต่ถ้าไม่มีเรือรบมันจะขนาดไหน นะ เออ นะครับมันยังไม่เกรงกลัวกันเลยใช่ไหม นี่ทหารไทยนี่ใจดีสุดๆแล้วถ้าเป็นทหารประเทศอื่นก็ยิง <coughs> เหยียบเรือกระจุยอยู่แล้วไปชนเรือเรือรบขนาดนี้ นะครับ ใช่ไหมลองไปชนรอเรือประมงไทยไปชนเรือรบ เวียดนามสิโอ้โหมันจะปล่อยไว้เหรอ ยิงกระจุยอ่ะตำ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  นะ ไม่ได้ผุดได้เกิดอ่ะ ใช่ไหม เออเนี่ยฮะด้อมส้มดูไว้ทหารมีไว้ทำไม นะครับพอถึงเวลามันได้ใช้มันถึงเวลามันเรียกหาไม่ได้นะครับ ไม่ใช่ว่าถึงเวลาค่อยมาเกณฑ์นี่โอ้โหไปขับไม่เป็นนะรถถังอะ ขับเป็นเหรอ นะเหมือนขับรถเหรอเหมือนขับรถเก๋งเหรอ ใช่ไหม มันต้องไปฝึกซ้อมต้องฝึกซ้อมกันมาอย่างดีกว่าจะขับเป็นนะรถถังไม่ใช่ว่า อยู่ๆนึกอยากไปขับก็ขับ เออไอ้พวกด้อมส้มติ๊งตองทั้งหลาย
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ